โอเคค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็มาพบกับเหมียวอีกเช่นเคยกับช่องสล็อตน้องเหมียวค่ะวันนี้นะคะเหมียวก็มาในเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี นะคะชื่อว่า Asgard Rising ค่ะหรือว่าชาวแอสการ์ดผงาดนะคะเราไปเริ่มเล่นเกมเลยค่ะทุกคน วันนี้มาแบบตกใจปะล่ะตกใจปะล่ะทุนแบบบุบะมาก ไปขอลองเกมไปก่อนนะว่า ทุนน้อยนี่เล่นเกมใหม่ได้หรือเปล่านะ มา เออหือ มา สวย หีบทองนะจะได้เยอะสุดนะทุกคน มา ไอ้แต่แต่นี้ก็ได้เยอะนะทุกคน แต่ที่เขาไม่เหมือนใครก็เป็นตัวข้างล่างเนี่ยรวมตัวกันแล้วมันจะเป็นคูณนะ รวมตัวกันแล้วมันจะเป็นคูณแล้วก็รวมเป็นคูณให้อีกทีหนึ่งเพื่อจะออกมาเป็นเงินนะ ต้องดูต้องดูต้องดูตามแต่ทีละแถวนะว่าจะได้ตัวคูณเท่าไหร่ถ้ามันแตกก็คือแบบจะคูณให้อย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนเห็นปะเออ เลิศ ไปค่ะ มา เออ สวย หมุนมาตั้งนานคือเท่าเดิม <laughs> พอเศร้า เกมนี่คือเสียงเกมนี่โคตรแบบนักต่อสู้ทุกคน เออ เอาซิมาจ้าคูณสี่ไปแล้วจ้าปะมา เออ ลด เจ็ดบาทแตกมาแล้ว แตกทีคือเศร้าใจไม่ไหว ไปไปต่อ มาคูณบวก คูณบวกล่วงบับ มา เออ เริ่มแล้ว เริ่มมาแล้วจ้า หีบแตกมาแล้วหนึ่ง มา ตอนนี้เท่าทุนอยู่นะทุกคน หมุนไปหมุนมาคือเท่าทุนเฉย เหมียวก็งง อ่ะ มา อือหือ เข้าไหมล่ะ อ้าว เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ เออ มาจ้า แม่จ๋ามาแตกก็แตกไปอีก scatter สิบสองหมุนจุกๆไปเลยค่ะ scatter เฉยงงกรุบมา มาดูดิว่า bet บาทแจกเท่าไหร่ คือฉันก็ตื่นเต้นมากนะเอาจริง เออ ถ้าไม่แตกดิกูเลิกเล่นเลยนะ มา แตกเท่าไหร่วะ ไม่ดูเลย ไม่ดูเลยจริง ไม่ดูเลยจริง โอ้โห แตกมาหกบาท จุกจุกจุกกูเลยค่ะ โอ้โห แตกโคตรน้อยโคตรเศร้าเลยจ้ะแม่ สวย สวยเลิศ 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 ไปไหลไป อ้าว คืออย่างวะ เอาเด้งออกเฉยเป็นไรก่อน เอา งงเด้อ อ๋อ หรืออยากให้ขยับเบ็ด แปดบาทสามที่นี่รู้เรื่องเลยนะ ทุกคน เอาสิ มา คูณสองไป เออเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มเข้ามาคูณหก สวยงาม มาอีกไปค่ะเค มาอะไรก็ได้อะไรก็ได้ไปให้มันเชื่อมให้มันเชื่อมสวยมามาไหลมาคิว มาเลิศคูณสิบหกไรค่ะโอ้โห เชี่ยแต่โคตรดีทุกคน เอาดีเอาดีๆรับรางวัลก้อนโตไป หนึ่งพันแปดสิบห้า บาท อือหือกำไรแล้วนะวันนี้กำไรแล้วทุกคนอ้า scatter ใบเลยทุกคน bet หนึ่งก็แตก bet สิบก็แตกเอาเรื่องเลยทุกคน เออเอาดิเอาดิ มามันจะมาเต้นคำจังหวะละตึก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 เอาเอาเอามาไหลอีกไหมโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอย่าบอกนะว่าฟรีในฟรีอีกเนี่ยอย่าบอกนะว่าฟรีในฟรี เห็นไหมว่า scatter มันล่วงมาโอ้โห ฉันมากับดวงจริง bet สิบบาทนี่มันเข้ากับฉันจริงๆนะ อะ อย่าบอกนะ สามร้อยสามสิบเก้าบาทมาแล้วก็หมุนฟรีแล้วทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่อง คือฟรีในฟรีอ่ะ สุดยอดสุดยอด ใช่ไหมคือเมื่อกี้ฉันแตก free game ใช่ไหมเออใช่ แล้วคือแตกอีกโอ้โหสุดยอดเลยครับนอนนอน เออมาคูณแปด ยังพอเออถูถูถ่ายถ่ายถูถูถ่ายไปคูณสิบหกอือหือ จะเลอว่ะทุกคน เอาไปค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โห มาคูณยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบสองโอ้โหแบบเต็มจอเต็มหน้าไปเลยค่ะแม่ค่ะโอ้โหคูณสี่สิบสองตัวคูณโคตรหนักเลยทุกคนแต่ตังแตกน้อยนะแต่ตัวคูณโคตรดีนะทุกคน ถ้าเล่นเบ็ดหนักก็อาจจะได้หนักกว่านี้นะโอ้โหหนึ่งพันแปดสิบเก้าบาทจุกๆแบบอ้าปากหวอไปเลย เออเอาดิเอากับมันดิเอากับมันดิ โหทุกคนแต่โคตรดีอ่ะ มา มาค่ะ ไป คูณแปดสวยๆกรุบกรุบ สวยๆกรุบกรุบแล้วก็ชุดไม่อยู่มาค่ะคูณสิบหก อึบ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 มาคูณยี่สิบสี่อึบอึบมาลูกโอ้โหไหลต่อยาวๆไปค่ะคูณสามสิบโอ้โหตัวคูณโคตรเยอะทุกคนอันเนี้ยสามสิบหกนะตัวคูณเห็นข้างล่างไหมเออ แล้วคือหกร้อยอ้าปากวอไปอีกแล้วจ้า สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณเธอลูกใครกันอะ จ้ามาจนแสงส่องโอ้โห แตกหนักมากแม่จ๋า ได้มีอีกสองร้อยแล้วรางวัลก้อนโต มา โอ้โหตัวคูณก็รออยู่นะตัวคูณก็รออยู่นะไม่ยอมแตก อ่ะดูรวมรางวัลนะรางวัลรวม สองพันสี่สิบเก้าบาทเอาเรื่องไปดี ไปต่อไม่รอแล้ว เฮ้ย scatter scatter มาคือจะแบบใจฟูแล้วนะเออ มา มา ฮูฮะฮูฮะเออหีบทอง หีบทองโคตรปัง มา กำมังไหมกำมังไหม พอแล้วค่ะ พอแล้วนะวันนี้เหมียวได้กำไรนะคะเพื่อนๆเหมือนกันนะคะเล่นได้เหมียวแนะนำให้รีบถอนเลยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เหมียวตัวเล็กตัวน้อยๆคนนี้กันด้วยนะสำหรับวันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีนะคะใครนะคะที่อยากเข้ากลุ่มรู้ช่วงเวลาแตกรู้ช่วงเวลาโบนัสชามนะคะง่ายๆเลยค่ะดูที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยเหมียวจะบอกว่าเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับวันนี้เหมียวไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ค่ะ